ชื่อพัดนะคะ ชื่อจริงชื่อมนัสนันท์ วริศวรานนท์ค่ะ เดิมเคยเป็นอดีตพนักงานบริษัทใหญ่บริษัทหนึ่งค่ะ แต่ว่าด้วยความที่ว่าเรารู้สึกว่าเราอยากเป็นผู้ประกอบการ เราก็เลยเหมือนมองหาโอกาส แล้วก็มาเจอว่ามีกาแฟสายพิเศษเนี่ยแหละค่ะ ที่น่าลองน่าสนใจในยุคนั้น เราก็เลยมาลองเปิดทำ แต่ก่อนที่เราจะเปิดทำอะค่ะ พัดก็มีความคิดอย่างหนึ่งว่าการที่เราจะทำอะไรอะเราต้องรู้จักสินค้าของตัวเองก่อนว่ามันคืออะไร เราควรจะต้องทำเป็น ก็เลยไปลงเรียนนะคะ นั่นแหละเลยเป็นที่มาจุดเริ่มต้นทำให้เรารู้จักกาแฟสายพิเศษ ก็คือเดิมเนี่ยเราเคยทำร้านกาแฟร้านที่มันดังมากติดอันดับจังหวัดนนทบุรีเลย เสร็จแล้วด้วยสภาวะเศรษฐกิจอะค่ะของโควิด มันก็เลยทำให้เราอะต้องคัดลอส เราก็เลยมองว่าโอเคตัวเราอะมีจุดแข็งเรื่องอะไรบ้างสำหรับตัวเอง เพราะว่าการเริ่มธุรกิจของร้านกาแฟเราเริ่มของเรากับสามีร่วมกัน วันหนึ่งพอสามีไปทำงานอย่างอื่นก็จะเป็นของเราเองว่าเราอะมีจุดแข็งเรื่องของเบเกอรี่ ทีเนี้ยจุดแข็งของเราอ่ะเราก็เลยมองว่าเราจะเอา service นำแล้วก็ product ตาม เพราะฉะนั้นน่ะกึ่งๆก็คือพัดจะเป็นเหมือน consult ให้กับร้านคาเฟ่ที่เปิดใหม่หรือร้านคาเฟ่ที่เขาเปิดแล้ว และเขารู้สึกว่าเขาอยากมีขนมที่เป็นรูปลักษณ์หน้าตาลักษณะแบบของเขา ในงบประมาณต้นทุนที่เขารับได้ค่ะพัดอาจจะไม่ได้โฟกัสแค่เรื่องของหน้าตาอย่างเดียว แต่เราอะโฟกัสเรื่องของรสชาติด้วย แต่เป็นเรื่องธรรมชาติที่ลูกค้าเห็นภาพลักษณ์แล้วก็จะสะดุด และทีเนี้ยพอเขาอะได้เริ่มชิมเปิดใจลูกค้าเปิดใจได้ลองชิมเนี้ยเขาก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยรสชาติมันไม่ได้ดีแต่หน้าตานะ รสชาติมันดีด้วยนะ สิ่งที่เราได้จากมันก็คือ เรารู้จักลูกค้าเรามากขึ้นค่ะ และเราก็เข้าใจพฤติกรรมของมนุษย์มากขึ้น อย่างเช่นก่อนหน้านี้ลูกค้าจะมักจะเป็น cafe hopping จะชอบไปเที่ยวคาเฟ่กัน แต่พอเกิดโควิดยุคแรกปุ๊บเนี่ย คนไม่กล้าเดินห้าง แต่ก็ยังอยากออกมาข้างนอก ก็ยังมาเที่ยวคาเฟ่ ในขณะเดียวกันเรามี social distancing เราพยายามจะใช้กลยุทธ์ในการที่take away หรือว่าให้ลูกค้าสามารถ drive thru เข้ามาได้ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือไม่เป็นผลค่ะ ลูกค้ายังขอเวลาลงมาเดินชมขนมหน้าตู้เค้ก ได้เลือกกาแฟสักพักหนึ่งแล้วก็ค่อยขึ้นรถกลับไป อันนี้ก็เป็นการเรียนรู้พฤติกรรมลูกค้าอย่างหนึ่ง wave แรกเราสวนกระแสคนอื่นมากค่ะ เนื่องจากว่าลูกค้าไม่เดินห้างแต่ลูกค้ามาหาเรา มันก็เลยทำให้เราสามารถทำยอดขายได้เดือนละ7หลัก แต่พอ wave ที่2 3 4อะค่ะ มันทำให้ยอดขายเราหายไปถึง 75% มันก็เลยเป็นที่มาที่ทำให้เราต้อง cut loss แล้วก็เลยเหลือแต่ section ที่เป็นของเบเกอรี่ที่เราเอามาดำเนินการอยู่อะค่ะ ส่วนหนึ่งเลยที่สำคัญเลยต้องขอบคุณ SME Bank นะคะ ที่ณ ตอนโควิดช่วงที่2เนี่ยเราจริงๆเราตั้งใจจะทำโรงคั่วกาแฟเพื่อที่จะลดต้นทุนเรา เราก็ทำเรื่องกู้กับ SME Bank แล้วเราก็ได้เงินมาหมุนเวียนในช่วงปีนั้นก็ทำให้เราสามารถเปลี่ยนแผนปรับ adapt ทันทีว่าเราไม่ลงทุนเพิ่ม แต่เราจะต้องมี cash flow ให้ตัวเองสม่ำเสมอเพื่อที่จะผ่านวิกฤตโควิดไปได้อะค่ะ จริงๆผู้ประกอบการได้รับการช่วยเหลือจาก SME Bank เยอะมากนะคะ ถ้าเราไม่ได้รับการช่วยเหลือเราเองก็คงต้องแย่ตั้งแต่ปีแรกๆแล้วเหมือนกันค่ะ พัดเพิ่งจะค่อยๆสร้างตัวเองขึ้นมาใหม่นะตอนนี้ แล้วก็กำลังค่อยๆเป็นที่รู้จัก แล้วก็ได้รับเกียรติจาก SME Bank อีกเช่นกันให้เราไปออกบูธแล้วก็ทำให้เราได้เอาแบรนด์เราเนี่ยไปเป็นที่รู้จักในเมืองมากขึ้น แล้วก็ได้รับกระแสตอบรับที่ดีมากค่ะ สำหรับในเรื่องของการ service นำและ Product ตามอะค่ะ พัดยกตัวอย่างเคสลูกค้าหนึ่งที่พัดเข้าไปดูแลนะคะ เป็นร้านคาเฟ่ที่เปิดใหม่ที่ไม่เคยมีประสบการณ์ในเรื่องของการทำคาเฟ่เลย สิ่งหนึ่งที่พัดรู้สึกดีที่ได้เข้าไปช่วยก็คือเอาความรู้ของเราอะค่ะ ไปช่วยวางระบบ operation ข้างในทั้งหมด ในขณะเดียวกันเรามีโอกาสได้มีส่วนร่วมในการออกแบบผลิตภัณฑ์สินค้า ให้มันตรงกับธีมของลูกค้าและงบประมาณที่ลูกค้าสามารถรับไหวได้ เพราะว่าอย่างบางร้านนะคะเขาสามารถที่จะขายขนมในมูลค่าที่แพงได้หรือสูงได้ แต่สำหรับบางร้านนะคะเขาอยู่ในพื้นที่ที่ไม่สามารถทำราคาได้แบบในเมือง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะทำอะไรให้เขาได้บ้างที่เขาจะได้ขนมหน้าตาสวย แล้วก็ในราคาต้นทุนที่เขารับได้และเขาก็สามารถขายได้ แล้วทำยังไงให้มัน win-win ทั้งคู่ว่าถ้าร้านอยู่ได้และเราอยู่ได้ พัดเคยมีผู้ใหญ่อะค่ะสอนพัดไว้เรื่องหนึ่งว่าการทำธุรกิจเปรียบเสมือนออกเรือไปออกทะเลแล้วเรามีเข็มทิศ ถ้าเมื่อไหร่ที่เรารู้ตัวแล้วว่าเรามาผิดทางอะเราต้องรีบปรับตัว อันเนี้ยพัดก็ต้องกราบขอบคุณ หน่วยงานองค์กรเดิมที่พัดเคยอยู่ และพัดก็ได้ร่วมงานกับผู้บริหารที่เก่งๆหลายท่าน ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้พัดเห็นวิสัยทัศน์เห็นกลยุทธ์ของท่านแต่ละท่านเหมือนกันในการปรับตัวในการทำธุรกิจค่ะ